คลังเผย 5 เงื่อนไข ทำตามนี้ รอรับเงิน 5000 บาทในเดือนพฤษภาคมได้เลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท ในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนอาจจะยังประสบปัญหาหรือว่าไม่ได้รับความสะดวกตามนี้นะคะ 1. ขอความกรุณาผู้ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสถานะที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพื่อจะได้ทราบว่าท่านผ่านเกณฑ์หรือว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะขณะนี้ระบบได้นำข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 10.6 ล้านคนเข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว และจะมีการอัปเดตจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เป็นระยะตามผลการคัดกรองกลุ่มทบทวนสิทธิ์หรือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านเกณฑ์และก็ได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ 2. สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี แสดงว่าบัญชีถูกปิด หรือว่าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี หรือบัญชีไม่ตรงซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุลและเลขที่บัญชี หรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนไว้ ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้ามาแก้ไขตรงปุ่มสีเหลือง เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ระบบจะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องหรือไม่ และพร้อมโอนเงินให้ท่านในรอบถัดไปนะคะ ในกรณีนี้นะคะก็อยากแนะนำว่าให้ไปทำพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็จะหมดปัญหานะคะ และทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ 3. ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะเป็นเกษตรกรและเป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วย ขอให้รับสิทธิ์เยียวยาผ่านมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะ ส่วนสมาชิกในครัวเรือนที่ช่วยทำเกษตรกร และประกอบอาชีพอิสระด้วย ก็สามารถรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้นะคะ โดยหากท่านเคยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นเกษตรกร ก็สามารถให้ขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มสีม่วง เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ 4. ผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิด สามารถขอรับสิทธิ์คืนได้อีกครั้ง โดยใช้ปุ่มสีม่วงที่คำว่ายื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปนะคะ 5. ขณะนี้ยังมีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มที่ได้รับ SMS ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 900,000 คน ยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนใหญ่ 5.4 ล้านคน ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ขอความกรุณามาให้ข้อมูลโดยด่วน เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียนในการได้รับเงินเยียวยาด้วยความรวดเร็วนะคะ นี่ก็คือ 5 เงื่อนไขนะคะ ถ้าทำตามนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมก็รอรับเงิน 5,000 บาทได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ